มีข่าวลือนะครับ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม FE อาจจะเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้ โดยใช้ชิปเซตเป็น Exynos สองสองศูนย์ศูนย์ พลังกราฟิก AMD สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน และจากที่มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด FE ในช่วงต้นปีนะครับ สองพันยี่สิบสอง จนถึงตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่มีวี่แววเลยนะครับว่า Galaxy S ยี่สิบสอง FE นั้นจะออกมาแต่อย่างใด โดยโอกาสเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ อย่างที่เราได้เห็นนะ ตอนนี้เนี่ยก็มี plan เพิ่มเติมครับเกี่ยวกับ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม FE ในปีนี้ด้วย แต่ล่าสุดก็มีวี่แววข่าวลือเกี่ยวกับ Galaxy S ยี่สิบสาม FE เนี่ยออกมานะครับ โดยสื่อในต่างประเทศนะครับ อ้างว่า Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม FE จะใช้ชิปเซตเป็น Exynos สองสองศูนย์ศูนย์ โดยจะมีวางจำหน่ายแบบซีรีส์เนี่ยในทุกประเทศเลย ซึ่งชิปเซตตัวนี้เป็นชิปเซตตัวแรกของ Samsung นะครับ ที่ใช้เทคโนโลยีกราฟิกจาก AMD พร้อมกับมีการอัปเดตในเรื่องของกล้องนะครับ ให้มีความละเอียดมากยิ่งขึ้น คาดการณ์ว่ากล้องเนี่ยก็คงจะไปที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ล่ะ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ การชาร์จเร็วที่ ยี่สิบห้า วัตต์ มี สอง ความจุให้เลือกครับ หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ สองร้อยห้าสิบหก ส่วน แรม ก็มี หก กิก แล้วก็ แปด กิก นอกจากนี้นะครับ แหล่งข่าวเปิดเผยอีกว่า Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม FE นั้นจะมีรหัสโมเดล เอส เอ็ม เอส เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ และเปิดตัวในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ด้วย หรือในช่วงประมาณตุลาธันวาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ ข่าวลือเกี่ยวกับ Galaxy S ยี่สิบสาม FE นั้นยังค่อนข้างคลุมเครือ จึงยังไม่อาจจะยืนยันได้นะครับว่าเป็นช่วงตอนไหนเนาะ จำเป็นจะต้องรอข้อมูลเพิ่มเติมอีกพักนึงเลยทีเดียว แล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ทราบกันอย่างแน่นอนสำหรับแฟนๆ Samsung Galaxy S FE หรือ Fan Edition ตัวนี้นะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อน และกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย